สวัสดีค่ะ รายการมาดามตามมาแซวสัปดาห์นี้มาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาร์คนไหนไปชมกันเลยค่ะ สัปดาห์นี้เรียกได้ว่าวงการบันเทิงถึงกับรู้สึกเสียดายเสียใจไม่น้อยเลยค่ะสำหรับการจบความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกชื่อดังอย่างนายณภัทรและนางเอกสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองค่ะ ที่ใครก็ต่างชมว่าเขาทั้งคู่นั้นเข้าขากันดีมาก และก็เคมีเคใจดีเลิศเวอร์ไปเลยล่ะค่ะ แต่ก็กลายเป็นว่าก็เกิดเรื่องที่หลายคนโศกเศร้าเสียใจไม่น้อยไปกว่าทั้งคู่ค่ะ ที่ล่าสุดหนุ่มนายณภัทรได้ออกมาเปิดใจ ยอมรับว่าได้ถอยความสัมพันธ์จากคนรัก กลับมาเป็นเพื่อนกับสาวใบเฟิร์นดังเดิมค่ะ พร้อมกับยอมรับว่า balance ความสัมพันธ์ไม่ดีพอค่ะ
ก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้เหมือนผมกับเฟิร์นก็ทำความเข้าใจแล้วก็ ทบทวนตลอดตอนนี้เราก็ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่น่ารักนะครับ เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลย แต่ว่าเรามีแต่ความหวังดี ความจริงใจ มีแต่ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดเลยครับผมวันนี้เราก็เลยโอเค เราตัดสินใจถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันครับผมครับ <coughs> คืออย่างแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า เราสองคนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานหน้าที่เราเป็นหลักมากอะเนาะพี่ๆหลายๆคนก็ทราบดีว่าเวลาเราทำงานมีคนรอร่วมงานกับเราเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ หรือว่ามีสิ่งอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะ รู้สึกว่าหน้าที่ของเราสำคัญมาก่อนเสมอนะครับ ซึ่งอะไรที่มันกระทบหน้าที่หรืออะไรเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นหลาย ๆ คนก็คงจะต้อง เหมือนมันมีข่าวออกไปหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ คนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงเนี้ยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเอง ซึ่ง มันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผม เรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเอง มันไม่ใช่ไปต่อไม่ได้ครับผม มันมีแต่ความหวังดีความจริงใจให้กันเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับเขาเป็นคนแบบคนเก่งนะครับผมเหมือนทำงานในวงการมา 20 กว่าปีนะครับมีแต่ความจริงใจที่มอบให้กับทุกคน แล้วก็ ผมโชคดีนะที่เราได้รู้จักกันมันเป็นเพื่อนกันถึงว่า เราได้ลองคบกันได้อะไรแล้วสุดท้ายมันมีแต่แบบความรู้สึกดีๆ มีแต่ memory ดีๆที่เกิดขึ้นนะครับทุกช่วงเวลามันเป็นช่วงที่ดีมากๆน่ารักมากๆเลยครับ เขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในใจผมเลย
นอกจากนี้ค่ะหนุ่มนายณภัทรก็ยังได้หลั่งน้ำตาต่อหน้าสื่อมวลชน หลังจากที่ได้สวมกอดกับพี่นักข่าวคนสนิท
กอดปู่แล้วกอดยายด้วยลูก
นี่นะครับก็เป็นความรู้สึกของใบเฟิร์นจริงๆถ้าเกิดทุกคนได้เห็นภาพก็จะได้เห็นนะครับว่า ความสัมพันธ์ของนายกับเฟิร์น มาตลอดจริงๆแล้วมันทำให้เราได้เห็นว่า
เรียกได้ว่าใครๆก็อยากฮิวใจหนุ่มนายณภัทรกันนั่นเองค่ะ ยิ่งได้เห็นน้ำตาของนายแล้วใครๆก็อยากรีบเข้าไปซับน้ำตาให้ยังไงมาดามก็ต้องขอส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วย ทั้งหนุ่มนายณภัทรและก็สาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เชื่อว่าการลดความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่างฝ่ายต่างเสียใจด้วยกันไม่น้อยเลยล่ะจ้า